สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีอยู่บนมือมือนี่สวัสดีแต่เช้าแล้วเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศดีวันนี้นะคะ เราไม่ได้เข้าเมือง เราไปตามทางเรื่อยๆอยู่ไหนมีทางเขาขี่ไป ไปแบบตามคลองไปแบบตามเส้นทาง ไปแบบตามธรรมชาติ ตอนนี้อยู่ที่ หน้าบ้านคาเฟ่หน้าบ้านคาเฟ่ตอนนี้อยู่กับน้องนัทนะคะ
สวัสดีครับ เหมือนเดิม บ่าวนัทสารคาม
นักราชแบน Official น้องเคซี่กับน้องนัทนะคะ พากัน ที่รถชมธรรมชาติมื้อนี้อยู่ที่หน้าบ้านคาเฟ่นะคะ อยู่แถวๆบ้านไปไกลบ่ได้นะคะพาน้องนัทแวะมากินน้ำนะจ๊ะมากินน้ำนะคะพาน้องนัทมากินน้ำมันก็พาเด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ หน้าบ้านคาเฟ่กับกะเพราโบราณไก่ปลาหมึกเมนูหมูลูกชิ้นเครื่องในยำนะคะ เป็นร้านขายน้ำร้านแบบน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะรู้จักกันกับเวลาผ่านมาทางนี้ก็ มาอุดหนุนกันนะจ๊ะ เราเดินมาข้างในก็จะมีซุ้มให้เรานั่งนะคะ สวัสดีเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะ
พี่นกเจ้าของร้านนะคะ มีอะไรให้เคซี่กิน อันนี้คืออะไร
กล้วยนวล
กล้วยนวลนะพี่น้องค่ะหนูเคซี่จะกินให้เบิง กล้วยนวลแซ่บมากนะคะผู้ใดว่าเคยกินกล้วยนวลเคยกินกล้วยนวลมาจ้า กล้วยนวลเคยกินกล้วยนวลมาจากกล้วยนวลเป็นกล้วยที่ไม่ใน
ไม่เอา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 
อร่อยมาก อืม
เอ๊ะ มึงเอาเอ๊ะ โอบเด้
อร่อย อืม
นี่เบียร์ปองบ่ครับ
บ่มีไปเอาไปซื้อให้ก็ได้ ง่ายจะกินเบียร์บ่
ที่อยากกินเบียร์ปอง
จัดไป
ครับ เฮ้ยโอ้เอาสั่ง
เอาเบียร์ยัง
อยากนั่นอยากนี่
สองหนึ่ง
พี่น้องมีเมนูอะไร
กระป๋องเหย้าครับ ป๋องเหย้าฟองห้าสิบบาทเลยครับ
เออเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่มีบ่
อาหารมีเมนูอะไรวันนี้
แต่ว่ามีก็เอาฟองน้อยเลยครับ
ก็มีเหมือนเดิมแหละมียำมี
ยำ
เอายำ
อาหาร
พาน้องน้ำมากินยำ
กินข้าวไหมล่ะ
บอครับ
ได้เงินจากการขายขวดแล้วก็มากินยำกันนะจ๊ะ
เว้ย
แล้วนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะ ยำร้านหน้าบ้านคาเฟ่นะคะมาหาชมธรรมชาติมาหาขี่รถเล่นจ้าเมื่อนี้ บรรยากาศดีๆแล้วก็มาทำงานด้วยนะคะบ่าวเบียร์บอกว่าการทำ YouTube มันก็เหมือนเป็นการทำงานการเฮ็ด YouTube กับลงลงทุนอยู่เด้จ้า ไปหันไปนี่ไปกินหันกินนี่ก็ต้องเสียเงิน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราได้ผลออกดอกมาก็จะเป็นผู้ติดตามที่มากมายเป็นชื่อเสียงนะคะนะคะผู้ติดตามครบนับหนึ่งถึงล้าน subscribe นะคะฝากช่องบ่าวนาสารคามนี่ด้วยจ้าช่อง
สวัสดีครับ
อืม
ช่องบ่าวนัทสารคามเด้อ ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
<laughs> ขอบคุณค่ะช่องนะครับแบน Official ด้วยนะจ๊ะตอนนี้ช่องน้องเคซี่มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นสองพัน subscribe แล้วนะคะช่องน้องนัทตอนนี้วันนี้ขอให้ถึงสามร้อย sub นะคะถึงหนึ่งถึง หนึ่งพัน subscribe น้องนัทจะไลฟ์สดได้ไลฟ์สดก็คือว่าไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ได้แล้วก็จะไลฟ์สดเอาชั่วโมงเอาชั่วโมงหมายความว่าจะได้ผ่านเกณฑ์ยูทูบเบอร์นะคะผ่านเกณฑ์ของการเป็น YouTube แล้วก็จะได้สร้างรายได้ได้นะคะขอบพระคุณทุกท่านเด้อจากที่เมตตาน้องทั้งสองว่าจะเป็นน้องเคซี่น้องนัทสารคาม หาส่องน้องนัทมาพอใต้ลิงก์ทุกคลิปของช่องน้องเคซี่นะคะวันนี้เรามากินยำที่ร้านหน้าบ้านคาเฟ่จ้า จัดเลยจ้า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  อ้าวอ่ะป้อนป้อนป้อน อ้าม อ้ามเดี๋ยวจะอ้ามให้ดูนะคะ อืมยำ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  อืม อืม บางนาบ่สนใจกินกินเองครับ อร่อยค่ะ ยั่วๆค่ะยั่วๆ กินก่อนได้บานาสารคามเอ้ย กินก่อนนะจ๊ะกินก่อนนะจ๊ะกินก่อนบานาสารคาม ทั้งหนาวทั้งสัน อร่อย
อืม
อ่ะลองซิ
ถุงยางถุงยางไม่ต้องร้านหน้าบ้านคาเฟ่ครับ
อืม
สุดยอดครับร้านแซ่บอีหลี
อืม อร่อยมาก
แซ่บอีหลีครับ มามาครับมามา
น้องนัทพากินยำ
อืม
จัดก่อนนะจ๊ะน้องเคซี่จัดก่อนเด้อ
จับไปดีครับ
นมหมี
บอกพี่กัดนะบอกพี่กัดร้านนะ
พิกัดนะคะหาบ่พอเราจะอยู่ไก่แห้ง ส่วนมาก เอฟ ซี แถวบ้านบ่ค่อยมีจ้าแต่สิบอกว่าจังใดให้มาหาน้องเคซี่น้องเคซี่สิพาไปเบิดสมองแล้วล่ะ พิกัดบ้านหนองบัวน้อยนะคะ บ้านหนองบัวน้อยตำบลบัวใหญ่นะจ๊ะนะจ๊ะบรรยากาศก็ มีกระตอกกระตอบรอบๆนะจ๊ะฝากสองคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆบ๊ายบายขอบคุณนะสักคำบ๊ายบายจ้า